สวัสดีครับ นิรันดร์บอลไทยสตอรี่ วันนี้ นิรันดร์บอลไทยสตอรี่อยากมาแชร์ทัศนคติกับคำว่า Japan Way แบบฉบับซามูไรบลู หรือฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่น ว่าถ้าประเทศไทยเราจะทำแบบที่ญี่ปุ่นทำเรายังขาดอะไรและควรปรับปรุงส่วนไหนบ้าง เรามาดูกันหน่อยนะว่า Japan Way ที่ญี่ปุ่นสร้างมามันมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง สร้างวัฒนธรรมฟุตบอลตั้งแต่รากฐานขึ้นมาให้ประชากรเข้าถึงเกมกีฬาฟุตบอล และเพิ่มจำนวนแฟนบอลให้มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่สองระบบการพัฒนาเยาวชนโดยมีแบบแผนจุดเด่นที่เป็นแบบฉบับของฟุตบอลญี่ปุ่นอย่างชัดเจน ข้อที่สามการสร้างโค้ชที่มีแบบแผนระบบการทำทีมที่มีความคล้ายกันให้ได้มากที่สุด หรือมีทิศทางการทำทีมที่ใกล้เคียงกัน ข้อที่สี่เผยแพร่องค์ความรู้และมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่อกัน แต่ละข้อที่ได้กล่าวอ้างมา ว่ามันคือคัมภีร์ไบเบิลของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนั้น และญี่ปุ่นก็มีเป้าหมายชัดเจนในการเดินตามแนวทางที่มีการตั้งเป้าหมายไว้ ให้กับคนที่จะมาเล่นฟุตบอลอาชีพ หรือแฟนบอลที่จะเข้ามาดูฟุตบอลของญี่ปุ่น เขาสร้างวัฒนธรรมและตั้ง mindset ให้กับประชากรของเขา ให้เดินตามทางที่มีการกำหนดไว้ หรือเรียกว่าปรัชญาฟุตบอลของตัวเอง ทำให้การบริหารจัดการของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นหรือ เจ เอฟ เอ ทำงานไม่หลงทาง ทำแบบขั้นตอนที่ตั้งกันไว้อย่างมีระบบและมีความชัดเจนที่สุด คำถามมีอยู่ว่าแล้วญี่ปุ่นได้คำตอบอะไรจากการรวบรวมข้อมูลจากวงการฟุตบอลทั่วโลกบ้าง คำตอบคือข้อที่หนึ่ง การมุ่งเน้นการพัฒนานักเตะระดับเยาวชน ข้อที่สอง การผสมผสานและเปิดกว้างต่อความหลากหลาย เพื่อสร้างเอกภาพและเป้าหมายร่วมกัน ทำให้ฟุตบอลเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนให้ได้มากที่สุด เจ เอฟ เอ มีการรวบรวมสถิติข้อมูล และระบบการจัดการต่างๆของทีมฟุตบอลชั้นนำทั่วโลก และเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาปรับใช้กับทีมฟุตบอลของประเทศของเขาผสมผสานให้ลงตัว มากที่สุด เช่นญี่ปุ่นการเอาตัวอย่างและการปฏิบัติของประเทศเยอรมัน ที่ขึ้นชื่อเรื่อง ระบบของการเล่นฟุตบอลมากที่สุดเป็นหลักมาประยุกต์ใช้กับฟุตบอลญี่ปุ่นอย่างลงตัวตั้งแต่การ ฝึกในระดับเยาวชนขึ้นมาอย่างถูกระบบ และวิธีการ สร้างนักฟุตบอลขึ้นสู่ชุดใหญ่ในอนาคต ข้อที่สาม สร้างความคลั่งไคล้ที่มีต่อฟุตบอลของประเทศตัวเอง เพราะจากสถิติกลุ่มประเทศที่ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สัดส่วนของนักฟุตบอลอาชีพและแฟนบอลจะมีตัวเลขสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศที่ถูกซึมซับและมีความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิต ประจำวันของผู้คนในประเทศเหล่านั้นไปแล้ว จากที่ได้พูดมาข้างต้น เราลองย้อนกลับมาหาฟุตบอล ในประเทศไทยของเรา ทุกท่านลองคิดกันดู ว่าเรามีขีดความสามารถทำแบบญี่ปุ่นได้ไหม ไม่ต้องคิดมากครับ เรื่องคำตอบเพราะผมหาคำตอบมาให้ทุกๆท่านแล้ว คำตอบคือยากครับ และต้องใช้เวลาอีกนาน ฟุตบอลญี่ปุ่นกว่าเขาจะมาถึงวันนี้ได้ เขาต้องใช้ทั้งความอดทน ความมีระเบียบวินัย และความเป็นมืออาชีพอย่างสูง ของนักเตะ กว่าเราจะไปถึงขั้นในระดับของญี่ปุ่น ที่เขาทำกันได้ทุกๆวันนี้ มันคงอีกนานครับ แต่อย่างไรหากเราตั้งใจทำจริงๆจังๆสักทีไม่ขายฝันไปวันๆ เราก็อาจทำได้ในอนาคตก็เป็นได้ ทุกๆวันนี้เราก็ใช้บริการของโค้ชชาวญี่ปุ่นมากขึ้น โค้ชคนก่อนของทีมชาติไทยก็คืออาจารย์อากิระนิชิโนะ หลังจากนั้นมาทีมฟุตบอลไทยก็หาโค้ชเข้ามาเรื่อยๆ ก่อนที่จะมาเป็นอิชิอิก็มีโค้ชอย่างมาโน่โพกิ้ง แต่ในระดับเกมของเอเชียมาโน่โพกิ้งยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ จึงทำให้มาโน่โพกิ้งต้องแยกทางกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ทนกระแสของแฟนบอลไว้ไม่ไหว จึงมีการดึงตัวอิชิอิกลับเข้ามาคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง ก่อนหน้าที่จะเกือบ ได้คุมทีมชาติไทยอยู่แล้ว ชื่อของอิชิอิเรา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาไม่ได้ใหม่กับวงการฟุตบอลไทย ก่อนหน้าที่จะมาคุมทีมชาติไทย เขาก็คุมทีมเล็กๆอย่างสโมสรสมุทรปราการซิตี้จนทำให้ทีมสมุทรปราการซิตี้ ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ทั้งระบบการเล่นวิธีการเล่นการเข้าทำต่างๆ จนเข้าตาทีมยักษ์ใหญ่อย่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และก็มีการดึงตัวอิชิอิเข้าไปคุมทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงนั้น และอิชิอิก็ไม่ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องผิดหวัง เขาแสดงผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อโดยการคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สองฤดูกาลสุดท้ายวิถี Japan Way จะเข้ามาปฏิรูปวงการฟุตบอลไทยมันจะได้หรือไม่ได้ มันคงไม่ขึ้นอยู่กับอิชิอิคนเดียวนะครับ ต้องมีหลายภาคส่วนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วงการฟุตบอลไทยก็ต้องมีความกระตือรือร้นในการที่จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความชัดเจน ไม่ใช่ทำผ่านๆไปเป็นวันๆเหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมา เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และสิ่งที่เราต้องทำอย่างมีรูปธรรมที่สุดฟุตบอลไทยถึงจะเดินไปข้างหน้าได้ เราเห็นหลายครั้งที่ฟุตบอลไทยต้องตั้งเกมรับกับคู่ต่อสู้ เพราะอะไร เพราะขีดความสามารถนักฟุตบอลไทยยังสู้กับในระดับเอเชียหรือระดับโลกไม่ได้ ทั้งสปีดบอลที่เราช้ากว่ามาก กว่าที่จะจ่ายบอลกว่าที่จะรับบอลเราต้องคิดหลายขั้นตอน ไม่เหมือนกับทีมระดับเอเชียหรือระดับโลก ที่ก่อนที่จะได้บอลเขาคิดไว้ก่อนอยู่แล้ว ว่าเขาจะส่งไปทางไหน เขาจะทำอะไรต่อ คิดไว้ล่วงหน้า อยากให้นักฟุตบอลไทยทุกคนปรับ mindset นะครับ ทั้งสโมสรลีกไทย ทั้งนักเตะทีมชาติไทยทุกชุดตั้งแต่ระดับเยาวชนขึ้นมา ควรฝึกพื้นฐานการเล่นฟุตบอล ให้มีความชำนาญ จะเป็น Japan Way หรือ Thailand Way มันก็คือตำราเล่มหนึ่งแค่นั้น สุดท้ายถ้าคนอ่านตำราเล่มนี้ แล้วปล่อยผ่านไป มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่หากมีตำราเล่มหนึ่งแล้วคนอ่านนำไปใช้ นำไปปฏิบัติ มันก็จะเกิดประโยชน์มากกว่าการที่อ่านผ่านไปเฉยๆ อยากเห็นวงการฟุตบอลไทยมีฐานรากเหมือนพีระมิด ที่ต้องเน้นสร้างฐานราก ให้แข็งแกร่ง ขึ้นมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเริ่มจากพื้นฐาน หากวงการฟุตบอลไทยไม่เน้นไปทางลัด แต่เน้นการสร้างพัฒนาฐานรากให้เข้มแข็ง ตั้งแต่ระดับเยาวชน ระดับลีกภูมิภาคขึ้นมา และทุกสโมสรมีแฟนคลับที่เหนียวแน่น คอยให้กำลังใจคอย support สโมสรของตัวเอง สิ่งนี้แหละ ถึงจะเรียกว่า Japan Way หรือ Thailand Way นั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง NIRUN BALLTHAI เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากทุกท่าน โปรดติดตามได้ในช่อง NIRUN BALLTHAI